เด็กๆหยิบหนังสือสเต็มเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 23 ค่ะ ก็จะเจอหน้านี้ค่ะ กบกระโดดค่ะ เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ที่เราประดิษฐ์ด้วยการใช้แก้วกระดาษหรือแก้วกาแฟนะคะ มาประดิษฐ์กบกระโดดของเราค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราต้องการประดิษฐ์กบกระโดดจากแก้วกระดาษนะคะ ควรเลือกวัสดุใดนะคะ ที่มาช่วยให้ยืดหยุ่นและทำให้ กบจากแก้วของเรากระโดดได้นะคะ เด็กๆช่วยกันคิดสิคะ คราวนี้เรามาดูตัวเลือกกันก่อนนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่าให้เรานะคะ เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของภาพวัสดุ ที่ทำให้กบจากแก้วกระดาษของเรากระโดดได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูรูปแรกก่อนเลยค่ะ ได้ใช่ไหมคะ ได้เราเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ เอาไว้เย็บผ้านั่นเองใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เชือกค่ะเด็กๆ เชือกสีขาวเห็นไหมคะ เราเอาไว้มัดของค่ะ เด็กๆคิดว่าเขามีความยืดหยุ่นไหมคะ คุณครูว่าไม่น่าจะมีเนาะ เพราะเราเคยใช้มันไม่มีนะลูกนะ ต่อไปค่ะ รูปที่3ค่ะเด็กๆ หนังยางค่ะ เด็กๆคิดว่าหนังยางมีความยืดหยุ่นไหมคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆมีคำตอบในใจแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะเด็กๆไหมพรมค่ะ ไหมพรมเขาก็จะเอาไว้ถักกระเป๋าถักหมวกถักเสื้อนะคะ เด็กๆคิดว่าเขามีความยืดหยุ่นไหมคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆมีคำตอบแล้วแน่นอนค่ะ คุณครูขอเสียงหน่อยค่ะว่าสิ่งใดนะคะที่จะสามารถมีความยืดหยุ่นและทำให้กบกระดาษของเรานะคะ สามารถกระโดดได้ค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือหนังยางนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปหนังยางเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ